ตอนนี้ตอนที่เรายังไม่ตายนี่เรายังกำหนดอนาคตของเราได้อยู่ เราจะไปเป็นเปรตหรือไปนรกไปเป็นอสุรกายหรือไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ตอนนี้เรากำหนดได้เราห้ามได้ ถ้าเราทำบาปเราเลิกทำบาปเสียแล้วหันมาทำบุญให้มากๆเนี่ย ใจของเราก็จะพลิกจากการไปอบายไปสู่สุคติได้ พลิกจากการไปไปสู่ทุคติกลับมาไปสู่อบายได้ กลายไปไปเป็นพระอรหันต์ก็ได้ทุกอย่างนี้ตอนนี้อยู่ในกำมือของเราชะตาชีวิตของพวกเรานี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ชะตาชีวิตของเรานี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของกรรมลิขิต กรรมลิขิตก็คือการกระทำของเรานี่แหละ การกระทำของเราทางกายทางวาจาและทางใจ อันนี้แหละจะเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของเราว่า พวกเราจะไปเป็นอะไรกันต่อไป จะไปเป็นเทพก็ได้ไปเป็นพรหมก็ได้ ไปเป็นพระอริยบุคคลก็ได้ อยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าเรารู้จักเส้นทางรู้จักเลือกเส้นทางที่ ที่จะพาให้เราไปสู่ สุคติเราก็จะไปเราก็จะได้ไปสุคติตอนนี้กำลังพูดถึงเส้นทางที่พาให้เราไปเวียนว่ายตายเกิด ในไตรภพเนี่ย คือกามตัณหาเนี่ยกามตัณหาความอยาก เสพรูปเสียงกลิ่นรส มันก็จะพาให้เรามาเกิดในกามภพ ภพกามภพก็มีแบ่งไว้สองซีก ซีกของสุคติและซีกของทุคติ ซีกของทุคตินี้เกิดจากการไปหารูปเสียงกลิ่นรสด้วยวิธีการทำบาป ถ้าอยากจะไปสุคติในกามภพก็คือแบ่งเงินที่เราหามาได้ด้วยวิธีสุจริตเอาเงินไปเปลี่ยนเปลี่ยนจิตใจให้ไปเป็นเทพดีกว่า เพราะเมื่อร่างกายนี้ตายไปแล้วจะได้ไปอยู่อย่างสุขอย่างสบาย มากกว่าเอาเอาเงินไปเที่ยวไปกินไปดื่ม เอาเงินไปเที่ยวไปกินไปดื่มมันเป็นสุขแบบควันไฟสุขเดียวเดียว เวลาไปเที่ยวก็สนุกสนานเพลิดเพลินกัน พอกลับมาบ้านก็แห้ง เหี่ยว เพราะว่าการไปเสพกามตัณหาก็จะทำให้เรากลับมาเกิดในกามภพมากขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่การเอาเงินไปทำบุญเนี่ยเป็นการลดการกลับมาเกิดในกามภพลงไปด้วย เพราะเราจะลดกามกามตัณหาของเราลงไป ทุกครั้งที่จะเอาเงินไปใช้กับกามตัณหา เราก็เอาเอาเงินนี้ไปทำบุญทำทาน ไปแปลงจาก จากใจที่เป็นมนุษย์ให้กลายเป็นเทพขึ้นมา จะเป็นเทพชั้นสูงชั้นต่ำก็อยู่ที่ปริมาณเงินที่เราบริจาคไปนี่คือกฎแห่งกรรมนี่คือหลักความเป็นจริงอันนี้ไม่ได้เอามาโม้เอามามาโฆษณาชวนเชื่อเพราะเราไม่ได้เปอร์เซ็นต์จากการที่เรามาพูดนี้ ถ้าเราได้เปอร์เซ็นต์ก็น่าก็น่าจะตำหนิเราว่านี่มาขายสินค้านี่หว่าแต่นี่ไม่ได้มาขายนี่มา มาโฆษณาเรื่องกฎแห่งกรรมไม่มีใครบังคับใครได้ถ้าเดินทางไปทางเส้นทางของความอยากก็ไปสู่การเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเดินทางไปสู่เส้นทางของทานศีลภาวนาก็ไปสู่มรรคผลนิพพานไปสู่การหลุดพ้นจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด
ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง